สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยหรือเวียดนาม vip นะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคนที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่างเดียวนะครับส่วนคนที่ยังไม่กดติดตามหรือเข้ามาใหม่ก็ให้ศึกษาดูแนวทางก่อนนะกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่ต้องหากันยากนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ อืมครับก็ขอขอบพระคุณมากๆจดเอาทุกตัวนะครับอ่ะมีอะไรบ้างก็มาชมกันเลยจบกันเลยอยู่เลยฮานอย vip ออกเวลาหนึ่งทุ่ม ถึงหนึ่งทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันนะครับ เด่นนะครับอืม วันที่สิบนะวันนี้นะเด่นหกเจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดนะครับ หกคือรองนะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ หกสองสองหกนะครับ หกสามสามหกนะครับ หกสี่สี่หกนะครับ หกห้าห้าหกนะครับอืมตามนี้เลยครับ จดทันไหมจดทันไหมเดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงหกสิบนะครับ จดทันไม่ต้องรีบนะครับดูไม่ทันก็ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้อืม หกเจ็ดแปดนะครับ เริ่มหาวแล้ว เริ่มหาวแล้วไปกินอะไรมันถึงจะไม่ง่วงฮะ กินมะดันเนาะกินมะดันสดนะที่มันเปรี้ยวๆนะ คงจะ กินของพวกนี้บ่อยๆนี่กินของเปรี้ยวๆบ่อยๆเขาบอกว่ามันมัน มันจะไปบังคับไม่ให้ ต่อมมะเร็งทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะ อืมก็คือพวกอาหารการกินนี่แหละ บางทีก็ไปกินสิ่งที่มันกระตุ้นนะที่มันมะเร็งชอบอ่ะ กินเข้าไปก็ไปกระตุ้นให้เกิดมะเร็งทำงานอะไรขึ้นไวขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเวลาเราโมโหหงุดหงิดเหมือนกันนะโมโหโมโหอะไรเงี้ยต่อมมะเร็งจะทำงานเลยนะ เชื้อร้ายมันจะเริ่มค่อยๆนั่นๆค่อยๆนั้นถ้าถ้าถ้าเครียด ถ้าถ้าคนเครียดคนกดดันบ่อยๆเนี่ยคนนั้น จะอายุสั้นนะส่วนมากนะ เป็นมะเร็งละลำดับแรกอ่ะมันจะมา หาเลยแหละประมาณนี้ ประมาณนี้แหละ อาจารย์ถึงไม่เครียดไง ไม่เครียดกะว่าอายุสัก สัก สักแปดสิบเก้าสิบค่อยจะเครียด <laughs> ให้มันเป็นระยะนู้นแหละ ระยะที่อายุหกสิบเจ็ดสิบนั่นแหละ <laughs> อยู่แปดสิบนั่นแหละเอาประมาณนี้นะครับจดทันนะครับจดทันนะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ